สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันเสาร์ที่ 19 เมษายน 2568 เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนครับ เมื่อวานนี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 68.5 มิลลิเมตร ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ในขณะที่บริเวณภาคเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ 38.4 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเมื่อวานนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้รับรายงานผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่ริมและอำเภอแม่แตง ได้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงทำให้ต้นไม้ล้ม และบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหาย จังหวัดพะเยา อำเภอดอกคำใต้ เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย และที่จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สรวย ได้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงทำให้ต้นไม้ล้มปิดทางจราจร และบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายครับ ต่อไปเรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้กันครับ ภาคเหนือมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เนื่องจากมีลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยครับ ต่อไปเรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันครับ ภาคเหนือตอนบน อากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ และน่าน อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับภาคเหนือตอนล่าง มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น รวมทั้งดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนไว้ด้วยครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 053-277-919 หรือติดตามข่าวสารทาง Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน